ที่นี่สถานีวิทยุศึกษา
ជំរាបសួរចាអស់លោកលោកស្រីនាងកញ្ញាទាំងអស់ជាទីគោរពនិងជាទីស្នេហា สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่าน พบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะกับรายการภาษาเขมรในชีวิตประจำวันชุดรอบตัวเรา ตอนพืชผักและสุขภาพนะคะเรากำลังพูดถึงเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บต่างๆที่อาจเกิดขึ้นได้ในชีวิตประจำวันเป็นศัพท์ที่เราจะใช้พูดกันอยู่บ่อยๆนะคะในครั้งที่แล้วพูดถึงเรื่องของอาการปวดท้องนะคะอาการแน่นท้องท่านผู้ฟังจำได้ไหมคะปวดท้องก็ชื่อปัว แน่นท้องก็คือคำว่าชอร์ปัว คราวนี้ก็เกิดที่ท้องเหมือนกันละค่ะอาการจุกเสียดนะคะอาการจุกเสียดภาษาเขมรออกเสียงว่าจกปัว จกปัวแปลว่าจุกเสียด ก็เป็นการคำว่าจก จกแปลว่าจุกเสียดนะคะ รวมเข้ากับคำว่า ปัว ปัวที่แปลว่าท้องนะคะ ถ้าแปลตามรูปศัพท์ก็คือจุกเสียดท้องบอกให้รู้นะคะว่าอาการจุกเสียดเนี่ยเกิดที่ไหนนะคะเกิดที่ท้องค่ะ ที่จริงคำว่าจกตัวเดียวเนี่ยก็แปลว่าจุกเสียดแล้วนะคะแต่ว่าไม่นิยมที่จะใช้คำว่าจกตัวเดียวก็จกปัว จกปัวแปลว่าจุกเสียดท้องนะคะ ลองฟังตัวอย่างนะคะ ถ้าบอกว่า ฉันจุกเสียดเสียดท้องขยมจกปัวขยมจกปัว ฉันจุกเสียดท้องขยมชอร์ปัวหนึ่งจกปัวขยมชอร์ปัวหนึ่งจกปัว แปลว่าฉันแน่นท้องและเสียด เบอร์ยำมโหบอาหาจรานเปก เนี่ยอาจเมียนอาการะจกปัว เบอร์ยำมโหบอาหาจรานเปก เนี่ยอาจเมียนอาการะจกปัว แปลว่าถ้ากินอาหารมากเกินไปคุณอาจมีอาการจุกเสียดท้อง อ่าแน่นอนเลยนะคะถ้ารับประทานมากเกินไปก็ต้องรับประทานแต่พอดีพอดีไม่เช่นนั้นจะเกิดอาการจกปัว จกปัวก็คืออาการจุกเสียดท้องแล้วจะมีอาการอื่นๆตามมาอีกนะคะ ลองฟังตัวอย่างอีกสักตัวอย่างหนึ่งนะคะบอกว่า เบอร์เมียนอาการะจกปัว เนี่ยหนึ่งทเวยอย่างนะ เบอร์เมียนอาการะจกปัว เนี่ยหนึ่งทเวยอย่างนะ ถ้ามีอาการจุกเสียด คุณจะทำอย่างไร ขยกปัวชอร์ปัว หนึ่งชื่อปัวขยมจกปัวชอร์ปัวหนึ่งชื่อปัว ฉันจุกเสียด แน่นท้องและปวดท้อง อาการเยอะเลยนะคะท่านผู้ฟัง ประโยคสุดท้ายประโยคสุดท้ายค่ะ เจาะโลกทะลวบจกปัวเต เจาะโลกทะลวบจกปัวเต แล้วคุณล่ะ เคยจุกเสียดท้องบ้างไหม คำว่าจุกเสียดนะคะ ออกเสียงว่า จกปัว จกปัว แปลว่า จุกเสียดค่ะ ขออย่าได้มีอาการจุกเสียดเลยนะคะ วันนี้เวลาของรายการได้หมดลงแล้วอีกครั้งหนึ่งละค่ะเดนก็ขอถือโอกาสลาท่านผู้ฟังไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในโอกาสต่อไปค่ะ จ้าส้มโกรุบเลีย
ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา